ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัว Super Cap นะครับ หรือ Cap Bank นะ Capacitor Bank ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือค่า สิบ ฟารัดนะครับ สองจุดห้า โวลต์นะต่อตัวนะครับ เราจะนำมาใช้โดยตรงไม่ได้นะครับ จะต้องต่อเป็นวงจรอนุกรมเพื่อให้ได้ค่าแรงดันตามที่เราต้องการก่อน แล้วถ้าเราต้องการค่าความจุมากขึ้นเราค่อยนำมาขนานนะครับ อันนี้จะเป็นวงจรนะครับ ที่ได้ต่อทำงานต่อไปแล้วนะครับ เอาออกไปนานแล้วเนื่องจากว่าช่วงระยะเวลาที่ใช้งานกับเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย นะมันเป็นแบบ switching นะครับ แต่ทุกวันนี้ผมมาใช้แบบหม้อแปลงเทอรอยแล้วนะครับ แบบความถี่สูงหรือแบบ switching นะครับ มันจะ peak ได้ตัวนี้จะ peak ได้แค่เท่าตัวนะครับสองเท่าตัวนะครับ ก็คือถ้าซื้อพันวัตต์นะมันก็จะ peak ที่ สองพัน วัตต์ และมันจะดึงแรงดันนะครับในช่วงระหว่างที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ ถ้าเป็นโหลดที่เป็นมอเตอร์นะ ถ้าใช้อินเวอร์เตอร์แบบ switching นะครับ หลายๆท่านอาจจะเจอปัญหานะ ก็สามารถเสริม capacitor bank ซุปหรือ super capacitor เนี่ยเข้าไปได้นะครับ ก็จะช่วยปัญหา ตัวนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะยิ่งมีความสำคัญมีความจำเป็นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ สี่สิบเจ็ด ฟารัด สี่สิบเจ็ด ฟารัดนะครับ ห้าสิบ ฟารัดนะ ประมาณนี้นะครับ ใช้คู่กับอินเวอร์เตอร์แบบ switching นะ จะเห็นผลดีมากนะครับนะ